สวัสดีครับ วันนี้น้าสงค์จะพามาดูบอนกระดาษด่าง ต้นนี้ด่างหายไปหมดแล้ว จากเคยด่างอยู่ดีๆ เขียวซะงั้น ดูเหลือรอยด่าง ดูเหลือรอยด่างครับ พอเขียวแล้วก็จะลุ้นให้ด่าง แต่ลูกเขาก็ออกมาด่างสวยนะ ลูกมาด่างสวย ด่างหายไปเลย ต้องลุ้นให้ด่างแล้วทีนี้ มาดูอีกต้นหนึ่ง ใกล้ๆ กัน อยู่ติดกันเลย นี่ไง อยู่ใกล้ๆ กันเลย ดูว่าบอนกระดาษด่างต้นนี้เราลุ้นอะไร เราลุ้นให้มันมีเขียว ต้นเมื่อกี้ลุ้นให้มีด่าง ต้นนี้ลุ้นให้มีเขียว ออกมาไม่มีติดเขียวเลย ยอดนี้ ดู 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 ยอดใหม่มา ยอดใหม่มาต้องลุ้น ลุ้นให้เขียว ลุ้นให้เขียว ด่างเขาสวย แล้วขึ้นมาอย่างนี้ก็ ใบไหม้ใบเหี่ยวลงไปหมดแล้ว ขาวหาเขียวไม่ได้เลย พอได้เขียวก็ลุ้นด่าง พอได้ด่างก็ลุ้นให้เขียวอีกละ ตอนนี้ก็ใบกำลังพอดี มีเขียวขาวประปราย พอใบล่าสุดมาก็ไม่มีเขียวเลย ออกขาวเหลืองๆ มิ้นๆ ต้องลุ้นว่าใบต่อไปเขาจะออกมาเขียวให้เราไหม ไม่งั้นมีสิทธิ์ตายแน่นอน ดูใกล้ๆ กันดิ เขียว เขียวจนลุ้นให้มีขาว อันนี้ขาวจะลุ้นให้มีเขียว แต่ที่เขาได้ลูกก็สวย โอเค คลิปนี้ก็ดูบอนกระดาษด่าง ลุ้นเขียว